เรื่องคดีแก๊ง Call center เนี่ย ก็ ความจริงถ้ารัฐบาลจะเอาจริงนะครับต้องตั้งเป็นคณะทำงาน คณะทำงานต้องประกอบด้วยชุดสืบสวนชุดสอบสวน แล้วก็ต้องมี ผู้ที่มีอำนาจตรวจสอบ ทางเดินของการเงิน แล้วก็ ผู้ที่ มีหน้าที่หรือ ที่จะประสานกับ ต่างประเทศต้องรวมกันเป็นคณะ แต่ชุดสืบสวนนี่ต้องสำคัญที่สุดไม่สามารถปฏิบัติตามปวิอาญาได้ เดี๋ยวนี้ถ้าปฏิบัติตามปวิอาญาเนี่ยจบกันนะฮะว่าผู้ต้องหาเรื่องฉ้อโกงเนี่ย โทษไม่เกิน3 ปีต้องออกหมายเรียกก่อนหมายเรียกเขาก็มา ปรึกษา ทนายทแนะมาแล้วมา พามา มอบตัว จะให้ประกันหรือไม่ประกันก็ไม่สนนะไปถึงศาลเนี่ยก็ประกันได้ นะ ปฏิเสธขอให้การชั้นศาลแล้วคุณจะไปทำอะไรเขาไม่พูดหรืออย่าง คุณก็ขยายอะไรไม่ออก คุณไม่ต้องไปจับ ไอ้ คนที่เชื่อมต่ออะไรเพราะว่า มันโยงไม่ถึงหลักฐานไม่มีนะ ผู้ต้องหาคนก็ ปิดสำนวน เตรียมรวบรวมพยานเพื่อฟ้องผู้ต้องหาคนนี้ไอ้คนที่อื่นออกหมายจับไป ผู้ต้องหาคนอื่นออกหมายจับสืบจับต่อไป เพราะนั้น สำนวนปิด ผมรู้ว่าพนักงานสอบสวน ตามสถานีต่างๆเนี่ยงานเข้าในวันนั้นเป็น10สำนวน เพราะนั้นงานมันค้าง สำนวนไหน พอจะจบได้จบ ไปทั้ง สำนวนใหม่มันเข้ามา เพราะนั้นถ้าจะ รัฐบาลจะเอาจริงต้องตั้งเป็นคณะทำงาน ชุดสืบสวนนี่สำคัญ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามปวิอาญาได้เด็ดขาด ออกหมายออกอะไรเนี่ยเลิกกันไปที ผมก็นั่งดูเขาทำตามปวิอาญามันก็ได้แค่นี้ มันต้องมีวิธีเดียวชุดสืบสวนจะต้อง ให้รู้ว่าไอ้ตัวแรกตัวต้นเหตุเนี่ยมันได้แน่ๆไอ้คนที่ รับเงินเข้าบัญชีเนี่ย โอนเงินเข้าบัญชีหลักฐานมันมีแล้ว ไม่เปิดบัญชียังไงมึงรู้เห็นไหมอะไรมา ต้องให้มันพูด มันพูดยังไงก็ต้องอุ้ม มาเข้าเซฟเฮาส์เลย พูด ก็ที่ทำมาเนี่ยมันพูดทุกคน ไม่เคยเลยที่ไม่พูด แล้วคนที่สองก็คือ ซิมการ์ดที่ใช้โทรศัพท์ ไปเปิดยังไงมึงไปเปิดให้ใครใครยังไง ต้องให้มันพูดให้ได้จากคนที่หนึ่งโยงไปหาใคร อุ้มมาคนที่สองสามสี่ห้ามา ทำให้มันพูด ง่ายนิดเดียว ผมจับมานี่พูดทุกคนทำไมพูดก็โน่นเป็นขี้เถ้าไปเลย นี่มันทำไม่ได้ยอแยะทำแบบนี้เพราะนั้น ท่านทั้งหลายก็ต้อง อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไป หลงเชื่อง่ายๆต้องตรวจสอบเสมอ ถ้าท่านพลาดไปแล้วอย่าไปหวังเรื่องมือกฎหมาย ที่จะทำงานให้ท่านเลย ไม่มีหรอกครับเขาทำให้งานของเขาจบไป แค่เรื่องหนึ่งสำนวนหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแก๊ง call center นี่ก็ยัง สบายก็ยังทำกัน ต่อไปเรื่อยๆเพราะรัฐบาลก็รู้อยู่แล้ว ไม่ได้จริงจังอะไรอยู่ไปวันๆให้ชูวิทย์มาเป็นผู้บัญชาการซึ่งดีกว่าอีก ตลก ประเทศนี้ถึงว่า ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเองนะครับ